สวัสดีครับพ่อวัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะ
มาติดตามพ่องัวอีกเนาะครับ เอฟ ซี ฝันแนวได้ก็ครับคุณพ่อกูโทรหาด่วนเลยครับคุณพ่องัว
เออ ผัน คือสิเป็นตะคริวอยู่ดอก
เป็นตะคริวเลยบ่ครับงวดนี้
เออ ก็ว่ามั่นใจอยู่
ครับ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในใจ
อาตัว
บ่เคยฝันจักเทื่อ
ครับ
ก็ความผันนี่ล่ะ
ครับผม
เออ ผันมื้อคืนวานนี่ล่ะ
ขึ้นว่านี่
คืนเออ
ครับ
คืนก่อนนี่เห็นไหมคืนก่อนนี่
อืมขึ้นก่อนครับครับครับ
เพราะว่าเครื่องบินหอมาบ่เออ
ฝันเห็นเครื่องบิน ครับ
มาวนอ้อมบ้านอยู่
โอ้
มามาตกอยู่นอกบ้าน เห็นเลขเครื่องบินนั่นสอง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันมาบินอ้อมบ้านพะยังงัวบ่ครับหรืออ้อมหมู่บ้าน
อ้อมหมู่บ้านเลยอ้อมน้ำบ้านนี่ล่ะมันมันอ่าเดี๋ยวมันเกิดอ้อมบ้านมันก็มาตกลงรอบบ้าน
โอ้ บ่ โอ้ ตก ตกเลย
ตกบัดนี้ผู้เฒ่าก็ตาย
ผู้เฒ่าตายจักคนเหรอครับ
ผู้เฒ่าก็ตายผู้เดียว
ผู้เฒ่าตายคนหนึ่ง
ตายคนเดียวผู้หนึ่งนั่นล่ะ
ครับผมฮู้จักกันบ่ล่ะครับผู้เฒ่านะครับ
บ่
บ่ฮู้จัก
เออเพราะว่าเครื่องบินมันวนมันสิลงมันมันมาตก
โอ้ครับครับครับลำใหญ่บ่ล่ะครับพ่องัว
เครื่องบินใหญ่
อาโถเครื่องบินใหญ่เลยเนาะ
ตายแต่ผู้เฒ่าผู้เดียว เด็กน้อยก็บ่ตายบัดเด็กน้อยก็เอาขึ้นมาบ่เป็นหยังเด็กน้อย
อืม เด็กเด็กน้อย เด็กน้อยก็มี
เด็กน้อยผู้ชายสามสี่คนบัดนี้ไปเอาเด็กน้อยขึ้นมาบัดนี้ตายแต่ผู้เฒ่าผู้เดียว
โอ้ครับ ครับ
ก็เห็นเลขมันเลขเครื่องบินนั่นสองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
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 หมายเลขข้างๆเครื่องบิน
เรือเครื่องบิน
โอ้
เลขเครื่องบิน
ครับสองเก้าศูนย์เนาะ
แม่น
ครับ
ก็ว่ามั่นใจอยู่ตัวนี้บ่เคยฝันจักเทื่อ
มั่นใจเลย ครับ
คือมาคุลูคุลูคุลูมาเจอเจอเจอมาตกโอ้มาแล่นไปซอยเด็กน้อยบัดผู้เฒ่ามาตายเลยแอกแรกอยู่เครื่องบินบัดสองศูนย์
ศูนย์
สองกันเพราะว่ามั่นใจแล้วไปผันเห็นเครื่องบินตกจักเทื่อ
ครับ
ก็ลองไป เอฟ ซี พวกที่ตามรับชมอันเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นโชคไม่ลาภ
ครับ
เออลองเสี่ยงเบิ่ง
เลขพระธุดงค์มาหาบ่ครับ
ก็มาอยู่ดอก
ครับ
ก็ตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้ตัวเก่าเนาะครับเป็นเลขชุดเก่าครับ
สุดเก่า
เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเลขเครื่องบิน
เก้าแปดสอง
ครับ
เลขตัวนี้ก็มั่นใจอยู่คือกัน
ครับ
เพราะมันผันแต่คนเลยช่วงคนเลยมือคนเลยเว้น
ครับ
เออแต่ว่าก็มั่นใจอยู่เก้าแปดสองก็เด็ด
ครับอ้าว
เลขก็งามอยู่
ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับพ่องัว ตัวเลขเด้อครับ เอฟ ซี พระธุดงค์มาบอกวันอาทิตย์ก่อนนี่เก้าแปดสองเนาะครับเนาะ แล้วก็เลขเครื่องบินฝันเห็นเครื่องบินตกครับ ครับอ้อมบ้านบ่ได้อ้อมบ้านเพราะว่าคืออ้อมหมู่บ้านครับตกอยู่ทุ่งนาบ่ครับ
ทุ่งนา
ครับผมหมายเลข
ขอบบ้านพอดีเลย
ครับหมายเลขก็คือสอง
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
เลขเครื่องบิน
ครับ หมายเลขเครื่องบินสองเก้าศูนย์คือสิบ่ต้องแปลเอากับผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะครับผมว่าเนาะ
ไปเอาเครื่องบินเลย
เอามา
เลขเครื่องบินเลย
เอาเลขเครื่องบินเลย
เออ
ครับผม เอาครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเก้าแปดสองนี่พระธุดงค์มาหามาบอกเหาะลงมาจากฟ้าครับ นอนหลับไปอีกครับ เอฟ ซี วังสองสามมือนี่ครับฝันเห็นเครื่องบินตกหมายเลขสองเก้าศูนย์ตันเลนครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ มื้อนี้ครับยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี ขอบคุณที่หลายครับพ่องัวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อมาขอบคุณค่ะ
ครับผม เอฟซีเนาะ ยันเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ